สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ทัวร์ลงไฮโซพกตอนหลังตอบประเด็นเลิกอั้มพัชราภา มูฟออนแล้วตอนนี้ ปิดฉากความรัก 5 ปีกันมาได้สักพักแล้วสำหรับนักธุรกิจหนุ่ม พก ประธานวงศ์พรประภากับอั้มพัชราภา โดยก่อนหน้านี้อั้มได้ออกมาเปิดใจประเด็นเลิกราไปแล้ว ล่าสุดถึงคิวของไฮโซพกว่า นักข่าวมี hurt เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไหม พกใช้คำว่าเสียดายดีกว่า เพราะคบกันมานานเป็นเรื่องปกติ วกกลับมาเรื่องนี้อีกแล้วหรอ คุณอั้มเขาก็ดี ไม่งั้นไม่อยู่มานานขนาดนี้ ตอนนี้มูฟออนมาได้สักพักแล้วคำตอบของไฮโซพกก็บอกเลยว่าทำเอาบรรดาชาวเน็ตแอบดราม่าเบาๆ เพราะคำว่าเสียดายมากกว่าเสียใจ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ